3:30โดนเพื่อนดึงตัวไปเที่ยวญี่ปุ่น จริงๆอ่ะก็ไม่ค่อยอยากไปหรอกนะคะ เพราะว่าเห็นข่าวว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยกำลังระบาดที่ต่างประเทศ แล้วก็กำลังกังวลเลยค่ะว่าถ้าเราไปป่วยที่ต่างประเทศเนี่ยจะทำยังไงดี เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยคงสูงน่าดูสาเราอ่ะมันก็ได้แค่แบบงูงูปลาปลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนเดินทางเนี่ยค่ะ เราก็ไปหาข้อมูลมาบ้างนะว่าถ้าเราไปป่วยที่ต่างประเทศเนี่ยจะมีประกันอะไรที่ดูแลเราไหมก็เลยไปเจอประกันเดินทางต่างประเทศ We Travel Comprehensive จากวิริยะประกันภัยที่ไม่ต้องอดทนจนกว่าจะแล้วป่วยที่ไหนก็รักษาที่นั่นได้เลยเพราะครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลสูงสุดถึง 5 ล้านบาท คุ้มครองค่ารักษาจากอุบัติเหตุ และการเจ็บป่วยทั่วโลกตลอด 24 ชั่วโมง หรือถ้าถูกปฏิเสธวีซ่าเนี่ยก็ได้รับเงินคืน 100%แน่นอน แถมค่าเบี้ยเริ่มต้นเขาก็ราคาดีมากเลยค่ะเพราะเริ่มต้นเพียงแค่ 164 บาท ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลประกันเดินทางต่างประเทศ We Travel Comprehensive คุ้มครองรอบโลก คุ้มค่ารอบด้าน อย่าลืมนะคะ ไปกับวิริยะมีสุขทุกทริป สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลย
เพราะสุขภาพที่ดีของคุณคือเป้าหมายของเรา